โอ้ย พี่น้องให้ดูใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ก็มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ำแล้วเสียงนกเสียงกาสิเข้าห้องเข้าฮังแล้วค่ะ สวยค่ะ สวยขยี้สวยอีหลีสวย สวยตั้งแต่ดินจนถึงโคนสวย โอ้ย สวยสวยสวย ก็สวยสวยนี่ค่ะ โอ้ย สวยพี่น้องดูใกล้ งามอีหลีพี่น้อง งามแท้งามว่า สวยสยีใจ เสียงเหยียบใบไม้พอกแพกพอกแพก สวยขยี้ใจ ลมพัดมากก็ เสียงทุ่งเสียงธรรมชาติเข้ามาแบบนี้แหละพี่น้อง บ่มักเสียงเพลงดอก เสียงเพลงมันมีลิขสิทธิ์ กันว่าจะว่า ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติ ชมดอกไม้ดอกไหลงามพี่น้อง สวยค่ะ อุ้ย โอ้ย งามค่ะพี่น้อง งามหลาย อลังการค่ะ อลังการค่ะ อลังการงานสร้างค่ะ บรรยากาศโพล้เพล้พี่น้อง สีสันสดสวย แต่ว่ามาร้องเพลงนะ ตอนนี้สวัสดีจ้า ยืนผู้สาว สวยสวยค่ะ สวยขยี้ใจ สวยอีหลีพี่น้อง สวยค่ะ สวย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สีขาวแล้วก็อยากร่วงโรยแล้วเนาะ มันอันบ่มีน้ำสงสัยบ่พอน้ำ สวยค่ะ สวย สวยค่ะ สวย สวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจ สวยพี่น้อง โอ้ย หามเลย อันมาค่ำโพด <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกทีก็มาเจอกำลังจะออกดอก ซุมไหว้แล้วก็มี กอกก้อนก็มี ออกซะ อุ้ย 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 สวน ตอนนั้นมายังไม่ออก ตอนนี้ออกแล้วค่ะ ร่วงหล่นร่วงโรยไปแล้วก็มีพี่น้อง งาม สับปะรดสีก็สวย โอ้ บรรยากาศพี่น้อง อันลิงตากผ้าอ้อมพี่น้อง ร่วงหล่นลงดินแน่ สวยๆ แค่ไหนก็ร่วงลงดิน สีขาวก็มีพี่น้อง โอ้ งาม ดอกต้นน้อยๆนี่พี่น้อง แต่ดอกงามๆ สาธุ สวยค่ะ น้องหน่อยมากิน ธรรมชาติ ธรรมชาติ พี่น้องจ๋า ตั้งใจว่าสิมาถ่ายดอกไม้ให้เบิ่ง มันเขาเฮ็ดทางให้แล้ว มันถ่ายบ่ได้ มันถ่ายไกลๆ มันถ่ายไกลๆ บ่ได้ ก็ถ่ายไกลๆ แล้ว ถนนน่ะเขาก็ตัดใหม่ มันได้เฮ็ดแล้วอยู่พี่น้องเนาะ อุตส่าห์เบิ่งเอา ถ่ายไป สายดอกไม้ก็มักดอกไม้แล้วเนาะ เออ โอ้ย ว่าสิมาถ่ายเอาดอกไม้ใกล้ๆ มันถ่ายบ่ได้พี่น้อง รถหลาย แดงจึ้งๆ จังๆ มันถ่ายไกลๆ พี่น้อง มันว่าไกลๆ บ่ได้ มันถ่ายไกลๆ มันถ่ายไกลๆ โอ้โห ตาก็ถ่ายใกล้ ปีนี้ไม่สวยค่ะ ปีนี้ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ โอ้ ฮ้อน อากาศมื้อนี้คือฮ้อน สีสดใส สีงามพี่น้อง อันนี้สีงาม สีสวย ใบสวย ใบด่าง สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ ใบด่างๆ ค่ะ งามค่ะ สวยขยี้ใจ ได้ถ่ายหยังดอกไม้บอกเจ้าเบิ่ง มันเห็นคน คนมาก็เลยถอยจ้ะ บ่อยากเอาเขาเข้ากล้อง งามพี่น้อง งาม
然后稍微身体应该那种半
ปีนี้บ่อลังการปานใด มีอยู่ปีหนึ่งหลายปีแล้วอลังการกว่านี้ อันนี้มันบ่อลังการปานใด อันช่วงปีมันจะดก มันจะบ่มีดอกใบ อันนี้มันมาร่อนมาแท่นปีสองปีมานี่บ่งาม บ่งามก็ถ่ายมาฝากพี่น้อง ไม่สวยก็ได้มาแล้ว นานๆ มาจอบบางทีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นนี้ก็สวยนี่ ต้นนี้ก็สวย สวยขยี้ใจอ่ะ ปีนี้ไม่สวย ปีนี้ไม่สวย สีสดใสอยู่พี่น้อง ดกเกินปีนี้ ได้ยินเขาเจ้าว่าปีใดบักม่วงดกลมสิมาว่าซั่นแม่นบ่ลมสิระวังลมว่าซั่นได้ยินเขาว่า เขาว่าปีใดบักม่วงดกระวังลมสิว่าซั่นลมว่าซั่น ลมหลายกว่าฝนบ่หรือจั่งใด อ้า มันก็เกินไปดอก เกินไปไหม เกินปุยมุ้ยไหม งามค่ะ โอ้ย พี่น้อง ใกล้บ่เป็นงามหลาย มาทันพอดีงาม ถ้ามาสาช้ากว่านี้ก็อาจว่าจะร่วงโรยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง มันจะมีหลายที่อยู่เด้ โอ้ย พี่น้อง อลังการ อลังการหลายพี่น้องจ้า โอ้ย น่ะยาวไปฮอดพู้น มาถ่ายใกล้ๆ แล้วมาถ่ายใกล้ๆ สวยมาก สวยมาก เสียงนก เสียงธรรมชาติงามค่ะพี่น้อง นก สวยหลายจนปวดแขนพี่น้อง เอ้ย สวยจริงๆ สวยจริงๆ แม่ยอดหญิงสวยจริงๆ สวยอร่าม อลังการ อลังการงานสร้างพี่น้องจ้า นาง งามจนย้อยพี่น้อง สวยจนย้อยเลยค่ะ